ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการ สามประการอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง ไม่มีทุกข์ สอง ไม่มีความหวงแหน สาม มีอายุแน่นอน ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะสามประการ สามประการอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง เป็นผู้กล้า สอง เป็นผู้มีสติ สาม เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะสามประการนี้แล